ดีบีมูฟ PODCAST มูฟไปข้างหน้าให้ทันโลกเทคโนโลยี ถอดบทเรียนชีวิต เรื่องจริงอิงประวัติศาสตร์
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องประเทศจีนอีกแล้วนะครับ DB Podcast ตอนนี้เรามองประเทศจีนเนี่ย ในเรื่องหลากหลายแง่มุมนะวันนี้เราจะมามองในแง่มุมของเทคโนโลยีอวกาศสิ่งที่ผมสัมผัส โดยการดูภาพยนตร์เนี่ยผมมีความตื่นเต้นกับมันมากนะครับหนังเรื่องล่าสุดที่ผมดูจาก Netflix มาคือ Ad Astra มันคือการไปสู่ดวงดาว คราวนี้การไปสู่ดวงดาวนี่มันมีหลักการอยู่ตรงที่ว่าเข้าไปหาอะไรในอวกาศเหรอ ในหลักการง่ายๆของมนุษย์ก็คือว่าต้องการรู้ว่าเราคือมนุษยชาติกลุ่มเดียวของจักรวาลนี้หรือเปล่าจักรวาลนี้มันใหญ่มหึมาจนจินตนาการไม่ออกนะครับแต่ว่าเรามองแค่ระบบสุริยะเราคือไกลสุดก็คือดาวเนปจูนอันเนี้ยหนังเรื่อง Ad Astra เนี่ยไปถึงดาวเนปจูน แล้วก็ไปส่องในอวกาศออกไปในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี่คือกาแล็กซี่ที่เราอยู่นะครับมันมีกาแล็กซี่ที่เราอยู่เนี่ยมัน1ในหมื่นหมื่นล้านกาแล็กซี่แล้วระบบสุริยะเราเป็นจุดเล็กๆในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอันใหญ่มหึมาฉะนั้นเราไปอยู่ที่ปลายของระบบสุริยะเพื่อไปส่องดูว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีภูมิปัญญาอยู่ ในจักรวาลที่เราอยู่หรือเปล่าสิ่งที่เขาทำยังไงนะครับพระเอกเรื่องนี้คือแบรดพิตต์นะแบรดพิตต์เดินทางจากประเทศอเมริกาเนี่ยไปจนถึงดาวเนปจูนเนี่ยทำอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจินตนาการที่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ในอนาคตสิ่งแรกที่ต้องทำคือไปที่สถานีอวกาศสถานีอวกาศที่มันอยู่ในวงโคจร400กิโลเมตรจากพื้นโลกแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปที่สถานีประจำดวงจันทร์แล้วก็ยิงจรวดจากสถานีดวงจันทร์เนี่ยไปที่สถานีดาวอังคารและจากสถานีดาวอังคารเนี่ยเขาถึงยิงจรวดตรงทีเดียวเลยไปที่ดาวเนปจูนท่านที่มีความรู้ทางดาราศาสตร์คงเข้าใจว่าดาวเนปจูนคือดาวเคราะห์อันสุดท้ายของระบบสุริยะนะฮะมันไกลประมาณ 1,254 ล้านกิโลเมตรจากโลกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่ามันใช้เวลาเดินทางกันประมาณกี่วันกี่ปีแล้วครับผมก็นึกไม่ออกแต่ว่าจะไปตอนนี้เราไปดาวอังคารเนี่ยถ้าเป็นยานอวกาศทั่วไปเนี่ย76 วัน หลังจากนั้นจะเดินทางไปที่ดาวเนปจูนนี่มันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเราก็คำนวณไม่ถูกหรอกครับรู้แต่ว่ามันคงหลายปีอยู่อันนี้สิ่งที่ผมมองนี้คือว่าผมมองมาหนังเรื่องนี้แล้วก็กลับมาดูที่ความเป็นจริงของโลกนี้นะครับว่าใครจะเป็นคนทำเรื่องนี้ได้ตอนนี้ในโลกนี้มี2ประเทศที่ทำเรื่องนี้ได้คือประเทศอเมริกา ประเทศรัสเซีย นะฮะที่เป็นแข่งขันอวกาศกันมาหลายสิบปีนะครับตอนนี้รัสเซียเนี่ยล่มสลายไปแล้ว เขาเลิกโครงการอวกาศไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือที่อเมริกา ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรล่าสุดก็คือ NASA ก็ค่อนข้างจะในงบประมาณจำกัดนะครับไม่สามารถที่จะส่งแม้กระทั่งดวงยานอวกาศขึ้นไปในวงโคจรได้ต้องไปจ้างบริษัท SpaceX นะฮะส่งดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศหรือแม้กระทั่งสถานีอวกาศก็ช่างเถอะตอนนี้สถานีอวกาศที่เรียกว่าสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยซึ่งใหญ่ประมาณสนามฟุตบอล อเมริกันฟุตบอลนะครับใหญ่มากแล้วก็มีหลายๆชาติร่วมกันสร้างมันเป็นโมดูลที่สร้างขึ้นมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าหมดเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยอเมริกาแทบจะไม่ก้าวหน้าเลยแต่โชคดีครับมีอีลอน มัสก์ซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยทุกคนคงรู้จักดีเขาเป็นนักเทคโนโลยีตัวฉกาจนะฮะเขาสร้างบริษัท SpaceX ขึ้นมาเพราะว่าความด้อยของ NASA นี่นะครับที่ระงับโครงการทำจรวดไปเทคโนโลยีของจรวดของสหรัฐก็ด้อยลงไปเรื่อยๆนะครับล้าหลังลงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีการระเบิดกันบ่อยๆคงได้ข่าวนะครับว่ายานที่อวกาศที่ระเบิดไป2ลำนะฮะของสหรัฐเนี่ยทำให้สหรัฐถดถอยไปอย่างมากไม่กล้าที่จะทำยานอวกาศต่อไปนะครับตอนนี้ SpaceX ก็เลยมาเป็นเจ้าเทคโนโลยีในการทำยานอวกาศหรือจรวดส่งยานอวกาศขึ้นไปสู่วงโคจรนะครับสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ SpaceX เขาก็คือพัฒนาจรวดโดยใช้เทคโนโลยีของรัสเซียแล้วก็มาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีของตัวเองโดยการใช้จรวดซึ่งส่งยานขึ้นไปในวงโคจรของโลกแล้วสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้มันทำให้ราคาถูกลงไป5เท่าไม่เหมือนกับทาง NASA นะครับใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาเงินไปทิ้งนะคราวนี้ไอ้งบของ NASA นี่เป็นงบราชการนะครับแต่ว่า SpaceX นี่คือเอกชนล้วนๆนะครับเงินเอกชนล้วนๆเขาต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพและกำไรขาดทุนดังนั้นทุกวันนี้การส่งดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศเนี่ยเป็นงานหลักของ SpaceX ซึ่งทำกำไรนะครับเพราะเขาสามารถลดต้นทุนในการส่งถามว่าในโลกนี้มีใครส่งดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศได้บ้างที่หนึ่งก็คือโซเวียตรัสเซียนะครับส่งไปหลายพันดวงแล้วครับที่สองก็คืออเมริกาก็หลังๆนี่โซเวียตรัสเซียก็แตกไปแล้วเลิกส่งดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศแล้วก็เลยสหรัฐก็เลยแซงมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ก็มีประเทศอื่นๆครับในยุโรปองค์การอวกาศยุโรปก็ส่งดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศเยอะแยะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้ที่เรามองดาวรุ่งพุ่งแรงก็คือประเทศจีนประเทศจีนตอนนี้ก็ส่งดาวเทียมขึ้นไปเป็นว่าเล่นเหมือนกันจรวดที่มีชื่อเสียงเขาคือจรวด Long March ตอนนี้ถึง Long March 5B แล้วเราคิดถึงว่าเรื่องสิ่งที่เขาทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรก็คือถ้าพูดถึงเทคโนโลยีในการทำจรวดส่งยานเข้าไปสู่วงโคจรเนี่ยมันเริ่มมาจากเยอรมันนะครับเราพูดประวัติศาสตร์แล้วมันจะยาวนะสรุปแล้วคืออเมริกาโซเวียตก็ก๊อปเทคโนโลยีเยอรมันมานะใช้นักวิทยาศาสตร์เยอรมันในการทำจรวดเนี่ยดึงตัวเข้าไปหลังสงครามโลกที่2ก็ดึงตัวเข้าไปอยู่กับเขาแล้วจีนเอาเทคโนโลยีการทำจรวดมาจากไหนก็จะเอาจากอเมริกาแล้วก็โซเวียตทั้งสองที่เลยครับดึงมาทั้งสองที่เลยโดยใช้นักวิทยาศาสตร์ที่มีความเก่งกาจในเรื่องนี้ซื้อตัวมาแล้วครับแล้วก็มาทำงานในโครงการอวกาศของ ประเทศจีนจริงๆประเทศจีนไม่ได้ศึกษาเพื่อจะทำความอวกาศแล้วครับจรวดเนี่ยศึกษาเพื่อจะยิงจรวดนิวเคลียร์ขีปนาวุธนะครับแต่มันเทคโนโลยีเดียวกันนะฮะฉะนั้นจรวดลองมาร์ชนี่ก็เอามาใช้กับสำหรับยิงขีปนาวุธนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการแข่งขันอวกาศและโซเวียตรัสเซียนี่ได้ล่มสลายไปแล้วเนี่ยจีนก็เลยเข้ามาพัฒนาการอวกาศเพื่อ สันติเพื่อเทคโนโลยีทางด้านอวกาศ เพื่อส่งดาวเทียมสื่อสารต่างๆ ซึ่งมันใช้งบประมาณจำนวนมาก เขาต้องมีจรวดของตัวเองนะครับตอนนี้จรวดของจีนเนี่ยเป็นจรวดที่มีเทคโนโลยีสูงสุดนะครับ ผมคาดว่าอย่างนั้น เพราะเขาส่งได้ราคาถูกสุดนะฮะใครๆก็ไปจ้างจีนยิงดาวเทียมกันตอนนี้ SpaceX ก็เป็นหนึ่งในคู่แข่งของจีนนะครับนาซาไม่ต้องพูดถึงแล้วครับนาซายังไม่จ้าง SpaceX ส่งเลยคราวนี้สิ่งสำคัญนั่นนี่คือว่าจีนคิดอะไรอยู่ ล่าสุดเนี่ยเราพูดถึงสถานีอวกาศก่อน ISS ที่ว่าที่สร้างมา 20 ปีเนี่ยมันกำลังจะล่มสลายลงละ เพราะว่ามันจะหมดอายุนะฮะมันเป็นสถานีอวกาศที่เก่าละนะฮะเขาใช้สถานีอวกาศยาวนาน 20 ปีเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ฉะนั้นยังไม่มีใครมีโครงการจะสร้างสถานีอวกาศใหม่ขึ้นมาเลย ตอนนี้ทุกคนก็ไปใช้ ISS กันอยู่นะครับ เหตุผลที่มันมีสถานีอวกาศเนี่ยเพราะอะไร จีนเนี่ยทำไมต้องสร้างสถานีอวกาศทำไมไม่ไปใช้กับร่วมกับนานาชาติ ก็ความเหลวแหลกของระบบการเมืองสหรัฐแหละครับ อยู่ดีๆก็ออกกฎหมายมาห้ามจีนไปใช้ ทั้งที่สถานีอวกาศนี่ก็เป็นนานาชาติ มีรัสเซีย มีเยอรมัน มีญี่ปุ่น มีแคนาดาไปใช้เต็มไปหมด แต่ว่าไม่ให้จีนใช้ประเทศเดียว ด้วยเหตุผลของความมั่นคงของชาติ ถูกคว่ำบาตรอเมริกันคว่ำบาตร เอ้า มันอะไรกันเนี่ยทำไมต้องไปคว่ำบาตรประเทศจีนประเทศเดียว มันก็มีความอิจฉาริษยาไงครับว่าเห็นว่าจีนกำลังก้าวหน้าเรื่อง เทคโนโลยีอวกาศก็ต้องสกัดกั้นไว้ โดยใช้กฎหมายของประเทศเองตัวเองนี่แหละครับ ไปสกัดกั้น จีนก็ไม่มีทางเลือกทางใดทางหนึ่งเลยครับ นอกจากจะสร้างเอง ฉะนั้นเขาก็เลยสร้างสถานีอวกาศขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าของ ISS 5 เท่า ก็คือ 20% ของ ISS แต่ ISS มันใช้ลักษณะว่าเป็นหลาย ๆ ชาติใช้รวมกันแต่จีนใช้คนเดียวนะครับ วิธีการก็คือว่าส่งด้วยจรวด Long March 5B เนี่ยครับขึ้นไปในอวกาศโดยบรรทุกชิ้นส่วนขึ้นไปประกอบนะครับ เหมือนประกอบเหมือนกับจิ๊กซอว์ทั่วไปแหละครับโมดูลต่างๆ โมดูลต่างๆ ก็จะมีสัก 5-6 โมดูลนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยเป็นสถานีวิจัย เป็นแหล่งพลังงาน เป็นเครื่องยนต์ เป็น แลบเป็นอะไรไป คราวนี้สิ่งที่จีนทำตอนนี้คือว่าเขาต้องส่ง จรวดส่งชิ้นส่วนนะครับขึ้นไปที่อวกาศเนี่ย11 ครั้งนะถึงจะประกอบขึ้นเป็นรูปเป็นร่างได้ซึ่งเวลาใช้เวลาสัก 2 ปีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นไปแล้วครับ โดยมีนักบินอวกาศ 3 คนขึ้นไป นักบินอวกาศ 3 คนนี้ก็ ไปอยู่ที่ในสถานีอวกาศที่เรียกว่าเทียนกงแล้ว การสร้างของมันเนี่ยค่อยๆสร้างทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ตอนนี้เขามองอย่างนี้นะครับแผนการของจีนเนี่ย12 ปีครับ ในแผนการ 12 ปีนี้เขาทำอย่างไร เขาก็คืออันที่ 1 สร้างสถานีอวกาศให้สำเร็จภายใน 2 ปี และใช้การวิจัยพัฒนาต่างๆ จากสถานีอวกาศนี้ เขาต้องการรู้ว่าการอยู่ชีวิตอยู่ในอวกาศ การเดินในอวกาศ หรือแม้กระทั่งการมีสภาพไร้น้ำหนัก มีการเป็นอยู่ความกดดันต่างๆ สภาพทางชีวภาพ สภาพทางจิตใจหลายๆอย่างต้องศึกษาครับ เพราะว่าการที่มนุษย์เข้าไปอยู่ในอวกาศเนี่ยมันมีผลกระทบหลายอย่างต่อการดำรงชีวิต อาหารการกินเนี่ยนักบินอวกาศจีนมีอาหารเมนูไปตั้ง 120 ชนิดอ่ะเขาอยู่ 3 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงเรื่องอาหารของนักบินอวกาศในภายหลังนะครับ แต่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก คือคนจีนนี่เห็นแก่กินนะครับ อะไรเรื่องใหญ่ก็เรื่องกินก่อนครับเขามีเมนูทุกแบบเลยนะครับให้นักบินอวกาศเลือกกินเหมือนกับภัตตาคารเลยครับ120เมนูจะกินอะไรก็แล้วแต่ครับเลือกได้ฉะนั้นเวลาที่เขาอยู่3เดือนนี้เขาสามารถจะมีคล้ายๆภัตตาคารเคลื่อนที่ให้เขาใช้เลยครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับจีนออกแบบมาไม่เหมือนกับอเมริกาครับอเมริกานี่ไม่สนใจเรื่องนี้เลยถ้ามีโอกาสไปอยู่ก็กินนั่นนะไอ้เหลวๆเละๆอะไรนั่นนะกินให้มันอยู่รอดไปวันๆนะแต่จีนไม่ใช่ครับจีนทำภัตตาคารลอยฟ้าขึ้นไปอยู่บนฟ้าเลยฉะนั้นการที่ทำงานหนักนะฮะนักบินอวกาศจีนก็ต้องไปประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะฮะใช้เวลาเดินอวกาศวันละ 6-7 ชั่วโมงนะฮะน้ำหนักของไอ้นักบินอวกาศเนี่ยชุดมันนะครับ130กิโลก็ต้องมีการติดแขนกลขึ้นไปเพื่อจะช่วยให้นักบินอวกาศทำงานนะครับอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันเป็น แผนการที่ใช้เวลา12ปี2ปีแรกหลังจากที่เขาดำเนินการสถานีอวกาศเสร็จแล้วเขาก็จะมีแผนการต่อไปคือสร้างสถานีภาคพื้นดวงจันทร์ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะใช้หลักการเดียวกันกับสร้างสถานีอวกาศในวงโคจรนะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องไปพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าการหาทรัพยากรในพื้นที่หลักการก็คือว่าคุณต้องสกัดน้ำให้ได้ในดวงจันทร์คุณต้องผลิตกระแสไฟฟ้าให้ได้ในดวงจันทร์คุณจะต้องมีออกซิเจนให้ได้ในดวงจันทร์เพราะมันเป็นไม่ได้หรอกครับที่คุณจะส่งทุกอย่างเนี่ยที่ไปจากโลกมันไม่สามารถหรอกครับสถานีอวกาศจะสร้างขึ้นมาไม่ได้ฉะนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีในการที่จะทำให้ทุกอย่างสร้างขึ้นในที่ดวงจันทร์เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาในการศึกษาอีกเยอะซึ่งผมคิดว่าอเมริกาไม่น่าจะทำได้เขาบอกว่าถ้าจะส่งคนไปอยู่ในอวกาศเนี่ยอย่างน้อยๆไปแต่ละครั้งนี่ต้องมี3เดือน6เดือนนะครับซึ่งเขาบอกว่าครั้งต่อไปเขาจะส่งคนไปอยู่ที่สถานีอวกาศอย่างน้อยต้องมี6เดือนเขาจะต้องมีการทดสอบสภาพร่างกายสภาพการดำรงชีวิตของคนนะฮะให้อยู่ได้ในอวกาศซึ่งยิ่งไปดวงจันทร์ยิ่งแล้วใหญ่ก็อยู่กันเป็นปีๆเลยครับการที่เราจะสร้างสถานีอวกาศจริงๆแล้วมันคือหลักการนี้คือเพื่อวิจัยทางอวกาศนะครับไม่งั้นเราจะไม่มีความรู้พอที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆในอวกาศได้การปลูกพืชอาหารการกินการดำรงชีวิตอยู่ด้วยออกซิเจนจะมาจากไหนการที่จะมีพลังงานมาจากไหนเนี่ยทุกๆคนจะต้องช่วยกันหาพัฒนาวิจัยขึ้นมาซึ่งโครงการพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับเขาก็จะเปิดกว้างให้ทาง ประเทศอื่นๆนะฮะอย่างเช่นสถานีอวกาศเทียนกงเนี่ยก็จะรวบรวมโครงการจาก19ประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีเนี่ยครับเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาการปลูกพืชผักผลไม้บนอวกาศจะทำยังไงการปรับตัวของคนจะทำยังไงชีวิตประจำวันในอวกาศจะเป็นยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องท้าทายของนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับการที่จะไปถึงดาวอังคารได้มันไม่พอหรอกครับมันต้องไปอยู่ครับเขาบอกว่าถ้าส่งคนไปดาวอังคารแล้วไปอยู่แค่10ชั่วโมงแล้วเดินทางกลับเหมือนกับที่ไปดวงจันทร์คราวก่อนเนี่ยนักบินอวกาศของนาซาเนี่ยมันไม่คุ้มค่านะฮะแค่นั้นการที่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ในดาวอังคารนั้นมันควรจะมีสถานีบนดาวอังคารผมอยากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่อง Ad Astra นะครับเขามีหลักการเดียวกันเลยที่ผมเล่าเมื่อตอนต้นเนี่ยคือว่าสถานีอวกาศบนดวงจันทร์เพื่อเป็นฐานยิงจรวดส่งไปดาวอังคารแล้วสถานีดาวอังคารก็จะเป็นสถานีอวกาศบนดาวอังคารเพื่อจะส่งจรวดไปที่ระบบสุริยะอีกหน่อยเราก็จะมีสถานีอวกาศอยู่ที่ดาวเนปจูนแล้วเราก็จะส่ง คนหรือว่ายานอวกาศออกสู่รอบระบบสุริยะไปสู่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกได้ซึ่งผมก็คิดว่าในชีวิตเราไม่เห็นหรอกครับแต่ว่าชีวิตผมน่าจะเห็นนะครับคือคนมนุษย์จะไปเหยียบดาวอังคารซึ่งเป็นอะไรที่พูดกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมจำได้เสมอนะครับวันนั้นเมื่อเดือนมีนาคมปีค.ศ. 1969 นักบินอวกาศนีลอาร์มสตรองเหยียบลงบนดวงจันทร์ตอนนั้นมีทันถ่ายทอดสด ไปถึงจังหวัดลำปางที่ผมอยู่นะครับผมอายุ7ขวบผมก็ดูทีวีอยู่เขาก็บอกว่ามาดูทีวีกันมีการถ่ายทอดสดมนุษย์อวกาศเหยียบดวงจันทร์ผมก็งงๆเด็กอายุ7ขวบนะครับแต่ว่าผมเห็นภาพนั้นผมยังจำได้เลยก็คือภาพขาวดำที่เกิดนักบินอวกาศกำลังเดินอยู่บนดวงจันทร์ผมบอกโอ้โหมันจะมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นก็เป็นภาพตึงตาตึงใจสำหรับเด็ก7ขวบที่คิดว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ผมก็คิดว่ามันน่าจะหลอกเปล่าวะมันจะไปเดินบนดวงจันทร์ได้ยังไงมันไกลขนาดนั้นนะไกลจนลิบลิบขนาดนั้นก็เป็นภาพหนึ่งที่ย้ำเตือนว่า ชีวิตผมคงจะเห็นการถ่ายทอดสดการเหยียบดาวอังคารโดยมนุษย์อวกาศจากประเทศจีนเดินลงไปในดาวอังคารแล้วบอกว่าเรามาถึงดาวอังคารคนแรกของโลกอันนี้เป็นการแข่งขันกัน แน่ๆแหละครับเพราะว่าจีนได้ประกาศแล้วจะส่งคนไปดาวอังคารให้ได้ก่อนสหรัฐให้ได้อันนี้ผมก็ว่าขี้โม้นะครับผมว่าจีนมาล้าหลังกับสหรัฐเยอะมากนะฮะนาซาไปเหยียบดาวอังคารเมื่อ40กว่าปีก่อนเนี่ยมันผ่านมา40ปีแล้วนะครับจีนยังเพิ่งมาคิดเองอ่ะเพิ่งส่งยานไปลงดาวอังคารเมื่อไม่กี่วันนี่เองอ่ะยานเปล่าๆนะครับยานสำรวจแล้วส่งไปดวงจันทร์เมื่อปีที่แล้วนี่เองอ่ะผมบอกว่าเฮ้ยเขาส่งไปตั้ง40กว่าปีแล้วคุณจะมาวิ่งอะไรทันเขา อันนี้ผมก็ไม่คิดว่าเป็นการท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือเปล่าแต่ผมว่าจีนเขาชอบทำเรื่องพวกนี้ครับทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาเร่ง speed เอาทีหลังเอามันสั้นๆเร็วๆแล้วก็ให้มันสำเร็จอันนี้จีนถนัดนะครับอันนี้ผมก็เลยแปลกใจนะว่าทำไมประเทศจีนคิดอะไรอย่างนี้เพราะเหตุผลก็คือว่ามันเป็นการแข่งขันทางด้านการทหารด้วยการแข่งขันทางด้านศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยเพราะการพัฒนาอวกาศเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาแค่ เพื่อจะไปถึงนะครับมันพัฒนาสิ่งของออกมามากมายนะครับในระหว่างทางเนี่ยฉะนั้นการทุ่มทุนลงไปในการศึกษาเทคโนโลยีอวกาศมันเหมือนกับการที่เราเป็นพัฒนาเศรษฐกิจไปในตัวพัฒนาคนไปในตัวพัฒนาสินค้าไปในตัวพัฒนาสิ่งใหม่ๆออกมาไม่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆการพัฒนาสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ให้มันพัฒนาออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆได้อันนี้ผมว่าเป้าหมายของทางการจีนไม่ได้คิดว่าแค่จะแข่งกับสหรัฐนะครับเขาคิดว่าจะเป็นมหาอำนาจของโลกได้จะต้องเอาชนะสหรัฐได้ในทุกทางนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำให้ชนะสหรัฐได้ก็เป็นตัวหนึ่งชี้ว่าตัวหนึ่งที่ว่าเขาจะเป็นที่หนึ่งของโลกในทุกๆด้านอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจีนคิดยังไงแต่ผมมองแล้วเนี่ยจากข่าวสารที่พูดถึงเนี่ยภายในปี 2576 จะมีการส่งนักบินอวกาศขึ้นไปสำรวจดาวอังคารนี่คือแผนเขาและมีคนไปประจำที่สถานีดวงจันทร์ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาวางแผนไว้อีก10ปีครับจะมีคนไปสำรวจดาวอังคารแล้วก็จะมีคนไปอยู่ที่ประจำสถานี บนดวงจันทร์ของจีนนะผมมองแล้วมัน10 ปีแป๊บเดียวนะฮะฉะนั้น ไม่ต้องพูดอะไรครับรถ EV เนี่ยอีก10 ปีทั้งหน้าจะต้องเป็นรถ EV หมดทั้งประเทศจีนอย่างเงี้ยโหมันก็ดูเป็นเรื่องที่แบบมหัศจรรย์เกินไปป่ะไม่มีเครื่องยนต์เลยนะมีแต่รถไฟฟ้าอย่างเดียวในประเทศจีนเนี่ยนะไม่แน่ครับของพวกนี้เนี่ยผมก็ปรามาสมาหลายหนแล้วสมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าโทรศัพท์มือถือมันจะขนาดนั้นเชียวเหรอมันจะเป็นคนทุกคนจะใช้เชียวเหรอแล้วก็มันจะทำได้ขนาดนั้นเชียวเหรอโอ้ทุกวันนี้ผมช็อกเป็นลมถ้ากลับไปในอดีตนะฮะมันไม่น่าเชื่อจริงๆแค่10 ปีเท่านั้นเองคนมันเปลี่ยนเยอะขนาดนี้ฉะนั้นอีก10 ปีข้างหน้าเรามารอดูกันนะครับว่าใครจะเป็นคนแรกที่ถึงดาวอังคารถ้าสนใจอยากจะรู้รายละเอียดขอไปดูหนังเรื่อง Ad Astra ท่านจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดขอบคุณครับ